ตังวางไว้ข้างๆนั่น
โอ้ของแซ่บมาแล้วน้องจ๋า
ครับ
นี่เอาลูกพี่นั่นนะพี่ไปแกงเนี่ย ลงมาพี่สักสี่สี่สามลูกนะ
ลงไม่ได้เลยของเถ้าแก่ครับ
ตัวเอง พี่จะแกงกินเนี่ย
ลงไม่ได้ เที่ยวหน้าพี่เที่ยวหน้าของเถ้าแก่เขาซื้อมาแล้วผมโดนด่าดิ
เอาโดนด่ายังไงอ่ะมันจะรู้ขนาดนั้นเลย
โอ้ ซื้อสัตว์อะครับ
ฮะ
ซื้อสัตว์ครับ
เอา ตำรวจขอกินไม่ได้เอามางั้นนะ ตัวเองนี่
ผมไม่มีแบงค์ทอนเลยนะพี่
ตำรวจจะกินนึ่ง ฟักทองฟักทองนี่ตัวเองเลย เออพี่จะนึ่งกินเย็นๆนี่ก็ไม่ได้เลย
ครับ
เขานับลูกเลยเหรอ
ครับหนัก
แกนับลูกเหรอ
เขาชั่งน้ำหนักครับ
เหรอ
ครับ ดูนี่นะ ดูนี่มันเอากูไปร้อยแล้ว